The day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready.
เล่นให้ยากก่อนเชี่ย
วันนี้เรากลับมากับ ROV
ไปเลยน้อง
ROV ROV ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าตอนนี้นะตอนนี้นะครับก็มีในส่วนของ
มาเยอะจังวะ
การ buff มาใหม่นะครับในส่วนของยอนนะครับ buff มาใหม่นะครับในส่วนของยอน
ไปกันไป
หลักๆก็คือการลด cooldown skill 2นะครับแล้วก็เพิ่ม damage ulti นะเดี๋ยวผมแปะให้ดูตรงนี้นะครับ
เกม
แล้วก็ใครอยากดูเหตุผลเดี๋ยวผมแปะให้อีกอันนึงนะครับ ว่าทำไมถึงปรับนะครับนี่เดี๋ยวผมแปะนี่โอ้ยเดี๋ยวพี่
กูโดนทุกหยอ
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยกูสู้ไม่ได้เหรอ
พี่กำลังไปน้อง
โอเคไม่เป็นไรสู้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ จริงๆทอนต้นเกม damage มันก็ค่อนไอ้นี่อยู่แล้วมันไม่ใช่ตัว
เราไปกบดาน
กดเลน meta อย่างแวนอะไรแบบนี้หรือว่าอีลินหรือว่า เอลสูอะไรแบบนี้จริงๆต้นเกมตัว ผมก็อ่อนเหมือนกันครับว่าก็เลยลองวัดกันดูนะ แต่ก็อย่าให้ตัวเองตายครับ วัดได้ครับ แต่อย่าให้ตัวเองตายอันนี้สำคัญที่สุดของการเล่น carry นะครับ ส่วนคลิปนี้ ถ้าใคร อาจจะได้แบบยินเสียงแบบการ call เกมอะไรแบบนี้ก็ ผม จริงๆเกมเนี้ยผมก็ เลื่อนไปเรื่อยอ่ะจริงๆ ผมเลื่อนไปเรื่อยอันนี้พูดตามตรงเลย ผมเลื่อนไปเรื่อยนะใน YouTube นะครับว่างครับว่างครับไม่มีอะไรทำครับก็เลื่อนไปเรื่อยแล้วก็ไปเจอ
มีคนช่วยคอเกม
creator ท่านหนึ่งเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมแปะให้ดูนะครับเดี๋ยวผมแปะช่องแล้วก็ช่องการติดตามที่ผมไปเล่นกับเขาให้แล้วกันนะครับ ก็ส่วนเขาเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งนะครับ เขาเล่นในตำแหน่งโรมมิ่งนะ เดี๋ยวผมแปะไว้ให้ดูนะครับ ตลอดทั้งเกมก็จะมีการ call กันอะไรแบบนี้ทั้งเกมนะครับ ตอนนี้ก็สกอร์เราก็ค่อนข้างแย่นะครับ 0-6 นะครับ สกอร์ค่อนข้างแย่นะครับ แต่หลักๆก็คือ เอาจริงๆนะผมว่า ทีมเขาไม่ได้กดดันเลนผมเยอะนะผมว่าเกมเนี้ยทีมเขาไม่ได้กดดันเลนผมเยอะเลย แล้วก็ นั่นแหละผมว่าหลักๆเลยครับแล้วก็การปล่อยยอนเกิดอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ รับมือยากนะครับในช่วง late game อ่ะ ผมก็สแปมฟรีไปเรื่อยครับอย่าลืมนะครับ คือ carry ส่วนใหญ่อ่ะณปัจจุบันนะเขาก็จะเอาพลังแฝงนี่แหละพลังแฝงการได้เงินมานี่แหละครับ ถึงแม้แบบเราจะจนอย่างเงี้ยแต่ถ้าเขาให้ผม spam damage ไปเรื่อยอีกอย่างยอนมันมี skill 2นะครับ Feel the Sun นะ ที่
ข้างล่างไหววะ
เรียกว่าแบบถ้าโดนศัตรูเราก็ได้เงินด้วยถึงแม้ damage มันจะไม่ได้แรงเยอะเห็นไหมผมก็ปล่อยไปเรื่อย อ่ะได้เงินนะ โดนศัตรูได้เงินนะครับ ยิ่งณปัจจุบันนะครับมันก็มีในส่วนของการ buff ในเรื่องของ cooldown นะก็ทำให้ได้ มีโอกาสนะครับผมพูดอย่างนี้เลยมีโอกาสได้เงินเยอะขึ้นนะครับ เอาจริงๆอ่ะเกมเนี้ยผมว่าทีมเราแล้วก็ทีมเขาอ่ะจะไปกดดันทั้งเลนกลางแล้วก็เลน offlane มากกว่าเลนบนครับเขาปล่อยให้ผมฟรีนะ นอกจากนั้นอ่ะไม่เขาไม่ได้ปล่อยให้ผมฟรีคนเดียวนะครับจริงๆทีมผมก็เช่นกันนะครับทอนค่อนข้างฟรีนะครับ
ตาย
ทอนฟรีเหมือนกันผมก็ฟรีเหมือนกันก็เดี๋ยวก็ต้องวัดกันดูนะครับ แต่ตอนนี้ผมเริ่มมีของนะครับอันนี้ก็บอกเพื่อนนะครับว่า เอ้ย ตัดเลือดหน่อย <laughs> ตัดเลือดหน่อยนะ มาดิหนูมาดิ
น้องแต่เลือดผม
โหถอน ulti มาครับโอ้โห
เสียงคนไหนพูดวะ
เกินไปเป่าเกินไปเป่าดึงมาแล้ว skill หนึ่งครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไหลนะลูดเป็นน้ำนะลูดเป็นน้ำนะบอกไว้ก่อนนะ อย่าหาเรื่องกับเทพยอนนะลูดเป็นน้ำนะ
ไม่ใช่ทอนฟิกเกอร์
เอาจริงๆแล้วอ่ะถึงแม้ยอนมันจะมันแบบไม่ใช่ตัว meta อะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ทุกคนทราบครับ pro player หรือว่าจะเป็นกอเรียสหรือว่าจะเป็น rank ไหนก็ตามอ่ะ ยอน late game ก็ยังเป็นหนึ่งใน carry ที่ burst damage ได้ดีมากนะครับ ผมย้ำเลยเป็นหนึ่งในตัว burst carry ขออภัยครับ burst tank burst ทุกอย่างอะทำ damage ให้กับทีมได้ดีมากตัวหนึ่งในเกมเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการ buff มาครั้งนี้มันนอกจากมันจะได้ในส่วนของ cooldown ในส่วน skill 2แล้วก็ในส่วนของ ulti นะครับ ulti อ่ะเห็นอย่างนี้ก็คือมันแรงนะ มันแรงนะ
ป้าป่าลง
มันแรงนะครับมันแรงเลยนะ ข้างบนเหมือนจะมีประเด็นกันนะครับ แล้ว ผมเข้ามาเข้าหลังมาลูดทีครับไม่ได้ฆ่าไม่เป็นไรครับลูดครับลูดครับลูดอย่างเดียวครับ
ได้
หน้าที่คือลูดครับยืนดีๆนะครับ ตีป้อมตีป้อมก็ได้ตังค์นะจ๊ะ
เขาได้ช่วงต้องเกม
ลูดครับ
มั่วจัดเลย
แล้วตรงกลางโผล่หนึ่งตายสองนะครับอีกสองตัวหายนะครับ โผล่กลาง2แล้วนะครับข้างบนฟรีไปครับป้อมแตกไปนะ
เกียบไม่อยากไปกลาง
แล้ว Feel the Sun ครับสุ่มครับโดนก็โดน <laughs> โดนก็โดนไม่โดนไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน่าจะเอา เดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนดีกว่าครับ
แตก
แล้วกด ulti มาครับลูดครับลูดครับโอ้โห
ไปเล่นไป
ลูดครับ ไม่ได้ kill ไม่เป็นไรนะครับทำ damage ให้กับ team fight พอครับ ป้อมกลางไม่น่ารอดนะเกมเริ่มกลับมานะครับตอนนี้แล้วแรดเข้ามาแบบนี้ก็ไม่ น่ารอดครับ ตีป้อมก่อนอุ้ยโทนแรง เห็นปะ
หลายทีมึงหลายทีแล้ว
คืออย่างที่บอกอ่ะเขาก็ไม่ได้กดดันผมมากเว้ยทีมนู้นอ่ะแล้วก็ ทอนเหมือนกันนะครับทอนก็เช่นกันนะ
ผมรออยู่ผมรออยู่
ผมว่าเกมนี้อยู่ในความสามารถของ carry แล้วแหละ
เราคุ้มเราได้
ว่าแบบใครจะหาเงินได้มากกว่าแล้วก็เอาจริงๆ <laughs> ช่วงแบบ offlane หรือว่าทีมผมก็ผมว่าอย่างที่เห็นต้นเกมครับวัดกันช่วงต้นเกมเราค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ แต่เดี๋ยว late game ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ
แตกไปแล้วไม่ต่ำกว่า
ถึงแม้ต้นเกมเราจะเสียเปรียบนะฮีโร่เขาต้นเกมค่อนข้างดีพอสมควรนะครับ ดีพอสมควรเลย
ตัวแหลมเลย
เดี๋ยวรอ late game ดูแล้วกันครับแต่ตอนเนี้ย
เพื่อนเข้ากูตามอ่ะ
ผมมั่นใจแล้ว <laughs> ตอนเนี้ยผมมั่นใจแล้วถ้าปล่อยให้ผมถ้าฝั่งตรงข้ามมันยังปล่อยให้ผมยืนฟรีนะ
เราเข้าให้เพื่อนตามโอเค
หา
เพื่อนเข้าให้เราก็ต้องตาม
ยรูดเป็นน้ำ
ไม่อยากไปคลิปหายแล้ว
ยังไงพี่หมอทอดและน้ำมัน หมอทอดนี่ปรับใหม่นี่ดีเหมือนกันนะ ผมว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามดีพอสมควรนะเขาเอาหม้อทอดอะ
ลองขวานะลองขวาหน่อยซ้ายหน่อย
จริงๆหม้อทอดอะก่อนที่ยังไม่ได้ buff อะไรแบบเนี้ย มันก็ยืนในคำไฟได้ดีพอสมควรแล้วนะครับ buff มาใหม่ก็เก่งขึ้นนะเก่งขึ้นจริงๆรวมถึงเขาเอาในส่วนของโรมมิ่งที่เป็น ตัวฮิวมาด้วยเนี่ยผมว่าดีมากเลยนะครับเอามา combo กันเนี่ยโอ้เรียบร้อยแตก เอามา combo กันนะครับ ผมว่ามันตัดข้อเสียทิ้งได้เลยครับ
ขาดว่ะ
คือแบบโรมมิ่งเราไม่สามารถแบบยืนได้แต่เราเอาหม้อทอดมายืนแทนแถมแบบฮิวได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าตัดเลือดสำคัญมากครับสำคัญมากมีเออร์รอด้วย
ไปยกแล้วยกแล้ว
เดี๋ยวลองสุ่ม Feel the Sun ดูนะครับ
ยกใครมาเนี่ย ยังไงจะพักให้
มอทอนปิด
มันคือการสุ่มนะครับอย่าไปคิดมากนะ
โอ้โห
ในส่วน buff แดงนี่ผมว่าเอาไปเลยก็ได้นะครับ
มีกลิ่นมาตัด
carry late game เนี่ยผมว่าให้ carry ดีกว่าให้ป่านะ เพราะว่ามันกระจาย damage ได้ดีกว่าครับ ผมว่าเห็นปะ คือถ้าเขาไม่ไล่ผมหรือว่าแบบ เข้าไม่ถึงตัวผมก็เนี่ย โดนรับกรรมไปซะ โดนรับกรรมไปฮะเนี่ยโดนรับกรรมไปนั่นเนี่ยอ่ะ เรามีทอนเอ้ยขออภัยครับ เรามีเอนโซด้วยนะ ดึงมาก็ เตรียมรับชะตากรรมไปแล้วกันนะ
มา
แล้วเขายังเข้าไม่ถึงตัวผมนะครับ
carry ไม่ค่อยดีว่ะ มันยกไม่ติดว่ะ
ตัวผมเองก็ต้องยืน safe ๆนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเป็น damage หลักให้กับทีมนะครับ โอเมนจะเข้ามาทันไหมแล้วดึงเกี่ยวมาครับเรียบร้อยครับลูดตีหายครับ ลูดตีหายนะครับอ๋อพี่มอทอดพี่มอทอด พี่มอทอดยังไงพี่มอทอดพี่มอทอดนี่ไงหายหาย อย่าปล่อยอย่าปล่อยผมอย่าปล่อยผม อย่าปล่อยผมให้ผมยิงฟรี
ได้ไหมนะ
จริงๆการเล่น carry อ่ะ ผมว่านะ เราอย่าสูงเราอย่าแหลมแล้วก็พยายาม save ตัวเองให้มากที่สุดอ่ะ จ่าย damage ในมุมมองที่แบบ ปลอดภัยแล้วก็ พยายามทำ damage แบบ ให้มากที่สุดนะครับ อย่าแบบยืนแบบ safe เกินไปหรือว่าแบบ ไม่จ่าย damage เลยอ่ะ แอบยากเหมือนกันนะครับแอบยากเหมือนกัน ใดๆก็อยู่ที่ทีมเราด้วยในการกัน carry รวมถึงทีม บุกของฝั่งตรงข้ามด้วยสาย defense กับสาย attack นะ ถ้า defense เราดีผมว่าได้ยิงฟรีด้วยแต่ถ้าแบบเจออีกฝั่งที่แบบสายแบบจู่โจมโหดๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำใจครับ <laughs> เราก็ต้องทำใจแล้ว ตอนนี้เกมเรากลับมานำแล้วนะเกมเรากลับมานำแล้วนะ Feel the Sun ไปครับ อันนี้ผมล่อนะครับเพราะว่าโอเมนมันอยู่ในพุ่มนะครับแต่โอเมนไม่ <laughs> ไม่เป็นไรนะของเรานำอยู่นะครับโอ้โหผม ไอ้นี่ไปมาดิ มาดิ มาดิปล่อยผมฟรีเนี่ยปล่อยผมฟรีก็โดนชะตากรรมไปนะ
ทำไมมันเครียดกันวะโดนเขียว เอ้ยเอาวะ
จริงๆอ่ะเมื่อกี้ผมจะล่อไว้ให้เขาเดินมาหน่อยเพื่อแบบ
ได้หมดได้หมดสวย ไอ้คลิปกลางมา แบนการ์ดมา
ปรับ position ให้เราดีขึ้นครับแต่โอเมนมันนี่ก็เลยไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ชนะ fight อยู่ดี และพยายามจะมาล้วงผมนะครับโดนโอเมนดึงนะครับเนี่ย
ได้ เดี๋ยว
โอ้โห
คนคลิปเหลือปะโอ้ยได้นะว่ะ ได้นะว่ะได้
<laughs>
พังอัดกำแพงไปเอาย้อนแดกไอ้เหี้ย
โอเคครับเกมนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ชนะไปนะครับ Victory เดี๋ยวผมจะแปะ
นี่ของแท้ว่ะ
ชื่อช่องเขาแล้วกันนะครับไว้ในคลิปนั้นแล้วก็เดี๋ยวแปะไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับฝาก
ขอแค่ยอนยืนนิ่ง
ใครอยากไปเล่นกับเขาก็
ยิงได้ก็ชนะแล้ว
ลองเข้าไปเล่นกับเขาได้นะครับลองไปเล่นกับเขาได้เด้อ
สะท้อนตายอ๋อย้อนสะท้อนตาย
โอเคครับ นี่ได้ MVP ด้วยโอ้โหชนะ9เกมติด rank Commander นะครับไอทีนี้อยู่ rank Commander นะ
เมื่อวาน เมียนะที่กดเล่นเมื่อวานที่กด3ไป
นี่ ผมคิดว่าผมทำ damage กี่เปอร์เซ็นต์
ผมต้องตัวไงอ่ะ
ลองไปย้อนดูดิ
72728 นะครับ
เมื่อวานอ่ะ
สกอร์โอเคนะครับ
นี่เลยพี่กด 3อ่ะ เน็ตเรื่องดีอ่ะย้อนดูลิเลีย
ทำ damage ไป 33นะ
คิวจัดนะ
1.2 แสนนะครับ
เอามาเอาแบกดีกว่า
เยอะพอสมควรนะ เยอะพอสมควรนะครับ โอเคครับ นี่ skin นี้นะครับเผื่อใครไม่ทราบแล้ว skin นี้ก็เป็น skin อีกหนึ่ง skin แจกฟรีนะที่ผมเพิ่งได้มานะครับ แต่จะทำรีวิว skin มันก็แปลกๆนะ เพราะว่ามันออกมานานแล้ว skin มันออกมานานแล้วในรูปแบบ Valor Pass ครับ จริงๆ skin อ่ะ ผมไม่ ID หลักผมยังไม่มีเลยนะ ID หลักผมยังไม่มีเลยนะครับ เรื่อง item ประมาณนี้นะครับ ใช้เซตนี้เลย แล้วก็เรื่อง rune เอ้ยขออภัยครับ เรื่องพลังแฝงใช้เซตนี้นะครับ อย่างที่บอกว่า ด้วยความที่มันมี Feel the Sun อ่ะ ผมแนะนำว่าใช้พลังแฝงเซตนี้ดีกว่าแบบเบื่อๆแล้วก็ใช้ skill 2หาเงินไปครับ เรื่อง rune นะครับ เราใส่ Dragon Claw 10 เม็ดนะ ใส่Rampage 10 เม็ดนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Assassinate 10 เม็ดนะครับ เป็น rune สาย burst burst หาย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  ก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กด sub ช่องผมแล้วก็ช่องเขาด้วยนะครับ ให้แบบเราจะได้แข็งแกร่งไปด้วยกันนะครับก็คลิปนี้ บ๊ายบาย